สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจจากโคลิสานิสูตรนะคะ ซึ่งก็จุดประเด็นสำคัญเกี่ยวกับแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอยู่ที่รูปแบบภายนอก อย่างการถือธุดงค์อยู่ป่า หรือว่ามันอยู่ที่คุณธรรมภายในกันแน่
ครับผม
เรื่องมันเริ่มมาจากพระสารีบุตรนะคะ ท่านไปสังเกตเห็นภิกษุรูปหนึ่งชื่อโคลิสานิ คือท่านก็อยู่ป่านะคะ แต่พอเข้ามาในหมู่สงฆ์กิริยามารยาทบางอย่าง อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ การปฏิบัติที่ดูเคร่งครัดภายนอกมากๆ เนี่ย มันพอหรือยัง
ใช่ครับ ประเด็นที่พระสารีบุตรท่านยกขึ้นมานี่ น่าสนใจมากครับ คือท่านชี้ให้เห็นว่าการปฏิบัติภายนอก อย่างเช่นการอยู่ป่า หรือการถือธุดงค์ต่างๆ เนี่ยมันอาจจะมีความหมายน้อยลงไปเลยนะ ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติเองยังขาดคุณธรรมพื้นฐาน
อืม
และก็ไม่รู้จักการวางตัวให้เหมาะสม เวลาที่ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่สงฆ์ครับ
แล้วที่คุณธรรมที่ว่าเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะที่พระสารีบุตรท่านเน้นเป็นพิเศษเลย
โอ้ มีหลายข้อเลยครับที่สะท้อนเรื่องการขัดเกลาภายใน อย่างเช่นความเคารพยำเกรงในเพื่อนสหธรรมิก
ค่ะ
คือเพื่อนภิกษุด้วยกันเองนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติเคร่งกว่าเราอยู่ป่า แล้วจะทำตัวเด่นกว่าคนอื่น แบบนั้นไม่ใช่
อ๋อ คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย รวมถึงเรื่องที่อาจจะดูเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ว่ามันแสดงความใส่ใจ เช่นความฉลาดในเรื่องที่นั่ง
เรื่องที่นั่ง
ครับ คือรู้จักให้เกียรติพระผู้ใหญ่หรือพระเถระ ไม่ไปนั่งในที่ที่ไม่เหมาะสม หรือไปกีดกันที่ของพระที่อ่อนพรรษากว่า หรือพระนวกะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีการรู้จักประมาณในเรื่องเวลาเข้าออกหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต คือไม่เช้าเกินไปหรือไม่สายเกินไปจนแบบว่าดูรบกวนชาวบ้านหรือดูไม่สำรวม
แสดงว่าการปฏิบัติจริง ๆ เนี่ยมันต้องสมดุลมากๆเลย ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็การเข้าสังคมสงฆ์ด้วย
ถูกต้องครับใช่เลย แล้วก็ยังรวมถึงการไม่คลุกคลีกับชาวบ้านมากเกินพอดี
อืม
ไม่ใช่ว่าก่อนฉันหรือหลังฉันภัตตาหารก็ยังไปเที่ยวพูดคุยตามบ้านอะไรแบบนี้ คือสิ่งเหล่านี้จริงๆ แล้วมันคือการฝึกสติ และก็ความสำรวมในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยครับ
ที่น่าสนใจคือเหมือนพระสารีบุตรท่านมองว่าการอยู่ป่าเนี่ยซึ่งเป็นการปฏิบัติภายนอก มันควรจะส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมภายในเนาะคะ ไม่ใช่กลายเป็นข้ออ้าง หรือทำให้เกิดอัตตาว่า ฉันดีกว่า ฉันเคร่งกว่า
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะนอกเหนือจากเรื่องมารยาททางสังคมทั่วๆไปแล้วเนี่ย ท่านยังเน้นคุณธรรมที่มันลึกซึ้งไปกว่านั้นอีก เช่น การสำรวมอินทรีย์
การสำรวมอินทรีย์
ครับ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย ไม่ให้มันหลงระเริงไปกับสิ่งเร้าภายนอกง่าย ๆ
ค่ะ
การรู้จักประมาณในการบริโภคอาหารหรือการฉัน
อืม
ความเพียรพยายามไม่เกียจคร้าน ตื่นตัวอยู่เสมอ มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็ต้องมีปัญญาเป็นเครื่องนำทางด้วย
ไม่ใช่แค่เรื่องการปฏิบัติตัวภายนอกอย่างเดียว แต่รวมถึงความเข้าใจในธรรมะด้วยถูกต้องไหมคะ
แน่นอนครับ คือท่านพูดไปถึงความสามารถในการเข้าใจ แล้วก็อธิบายธรรมะและวินัยที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก อย่างอภิธรรม อภิวินัย
ค่ะ
ซึ่งก็คือหลักธรรมและวินัยขั้นสูงนั่นเอง หรือแม้กระทั่งความเข้าใจในสภาวะแห่งความหลุดพ้น ที่เรียกว่าวิโมกข์ แล้วก็คุณธรรมที่เหนือกว่าคนทั่วไป หรืออุตริมนุสสธรรม
โห ลึกซึ้งมาก
ครับ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพภายในที่แท้จริง
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าภิกษุอยู่ป่า แต่ขาดคุณธรรมเหล่านี้ไปล่ะคะ จะเป็นยังไง
ครับ พระสารีบุตรท่านถึงอับเตือนไว้นะครับว่า คนอื่นอาจจะมองแล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ การอยู่ป่าแต่เพียงผู้เดียวของภิกษุรูปนี้เนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรกันแน่นะ
เหมือนตั้งคำถามเลย
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามถึงคุณค่าที่แท้จริงของการปฏิบัติ ที่มันเหมือนมีแต่เปลือก แต่ขาดเนื้อหาหรือแก่นสารภายในไป
เรื่องนี้ก็น่าคิดต่อนะคะ จนทำให้พระมหาโมคคัลลานะ ท่านก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วคุณธรรมทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันจำเป็นเฉพาะกับภิกษุที่อยู่ป่าหรืออรัญญิกเท่านั้นหรือเปล่า
ครับ ซึ่งคำตอบของพระสารีบุตรนี้ก็ชัดเจนมากเลยนะครับ ท่านตอบว่าคุณธรรมเหล่านี้เนี่ยแม้แต่ภิกษุผู้อยู่ป่า ก็ยังต้องฝึกฝนให้มีขึ้นมาให้ได้ แล้วจะพูดไปทำไมถึงภิกษุที่อยู่ใกล้หมู่บ้านเล่า
โห ชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ ความหมายก็คือ หลักการเหล่านี้มันเป็นสากล เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับภิกษุทุกๆ รูปเลย ไม่ว่าจะเลือกรูปแบบการปฏิบัติแบบไหน อยู่ป่าหรืออยู่ใกล้หมู่บ้านก็ตาม
แสดงว่าหัวใจสำคัญจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าอยู่ที่ไหน อยู่ป่าหรืออยู่บ้าน แต่อยู่ที่คุณธรรมพื้นฐานเหล่านี้ ที่เป็นเหมือนมาตรฐานกลางสำหรับผู้ปฏิบัติทุกคนเลย
จะว่าอย่างนั้นได้ครับ คือการปฏิบัติที่มันสมบูรณ์จริงๆเนี่ย มันต้องไปด้วยกันทั้งหมด ทั้งรูปแบบภายนอกที่เหมาะสม การฝึกฝนขัดเกลาจิตใจภายใน แล้วก็รวมถึงการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างมีคุณธรรมด้วย
ค่ะ
การไปยึดติดเพียงแค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง โดยเฉพาะรูปแบบภายนอก โดยที่ละเลยแก่นแท้ภายในไปเนี่ยถือว่ายังไม่เพียงพอครับ
สรุปแล้วนะคะ การเดินทางในสายธรรมะเนี่ย จริง ๆ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสถานที่ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตภายนอกเท่านั้น แต่คือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาจากภายในจริง
ใช่เลยครับ แล้วก็อาจจะชวนให้คิดต่อไปได้อีกนิดนึงนะครับว่า หลักการนี้ที่ว่ารูปแบบภายนอกหรือเปลือกเนี่ย มันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเนื้อแท้ภายใน หรือคุณธรรมแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
ๆ ค่ะ
เราจะนำไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ต่างๆ
จริงด้วยค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นข้อคิดที่น่าสนใจฝากไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ